ให้หนุ่มผมทอง หนูอยู่เฉยๆนะ โอเค ไม่จับไม้ครับ หนูจะทำอะไรอ่ะหนูลงไปครับลงไปอ่ะ อย่ากวะอย่ากวะ มาส้มตำยำแดงค่ะพี่น้อง จวด อ่ะน้ำอยู่นี่ลูก โซเฟีย กดเอาน้ำตรงนี้นะ
โอเค
สวัสดีค่ะสวัสดีจ้าพี่น้องโอ้ยลูกก็อ่อนอัว ลูกเต้าอ่อนอัว
น้ำตกโอเคโซเฟียจะเช็ค
มา ช้อนแม่อยู่ไหนช้อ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 นอ๋อเฮีย โอ้ย เป็นวุ่นวายวันนี้ ว่าจะพาโซเฟียไปปั่นจักรยานกับเพื่อนทีนี้ฝนตกก็เลยไม่ได้ไปนัดกันเพื่อนสาววินนี่จะมารับเพื่อนสาวก็คือแม่ของเพื่อนลูก โรงเรียนเดียวกันล่ะค่ะพี่น้อง <laughs> ลูกเขากับลูกเขามักเล่นน้ำกันเขากับเขากะสนิทกันอะไรอย่างเงี้ย มา อุ้ยแต่แสบบ่พี่น้องกูนะ ใส่เสื้อสีขาว
ขอนี้หน่อย หนูจะเช็คน้องว่าหนู
เลี้ยงน้องให้แม่หน่อยนะ พริก30เม็ด นับอยู่พริกสด20พริกแห้ง10สีน้ำ หอมปลาแดก ตำแล้วฮะ มันเป็นฉากไปงั้นแหละเอ็ดแจกัน เมื่อวานนี้พาลูกไปเที่ยวแถวสาทร ไปตึกมหานคร ขับรถอันผ่านโรงแรมบันเดนที ผัวก้อยบอกว่า โอ้ตั้งแต่ after dinner at Banyan Tree Hotel ชีวิตฉันก็เปลี่ยนมาเลยแบบนั้นเพิ่นว่าเพิ่นแซวเมีย เพราะว่าเดทกันก็ไป rooftop ไอเวียทิโก้บายันทีเห็นไหม หลังจากนั้นเพราะว่าชีวิตเพิ่นก็เปลี่ยนมาเลย ได้ลูกได้เมียเสย น้องแซวนะน้องก็หยอก หนูเอาไปไหน โซเฟีย หนูเอามาหามาบ้า โซเฟีย หนูอยู่ไหนคะ เดี๋ยวน้องตามไปมามีอัดวิดีโออยู่ ไม่พี่น้องถามได้เลยพี่น้อง ที่เห็นวินนี่บ่ใส่ตุ่มหู เคยบอกไปแล้วนะว่าอันวินนี่ <laughs> หูวินนี่ขาดค่ะตอนนั้นที่เจาะหูต่ำ แล้วมักใส่ตุ่มหูแบบสมัยก่อนมักใส่ตุ่มหูแบบ เอาห่วงใหญ่ๆแม่นบ่ เวลาวินนี่สยายผมแม่นบ่มันอยู่ก่อนมันไปโดน ตุ่มหูอัน มันละขาดปัดลงหลอดบ่ได้ไปเย็บหูอยู่ก็เลยแบบนั่นแหละ หูข่อยก็เลยแบบมันขาดอยู่นะ หูข้างขวา มันจะเป็นแบบแป้งๆมาเกิ่งกัน มันต้องไปเย็บกันไม่ได้มีเวลาไปเย็บ กัน ก็เลยบ่ได้ใส่ตุ่มหู ถึงว่ามันเป็นแปลกๆมันขาดค่ะหูข้างขวามันจะขาด มันขาด พี่น้องก็สิสังเกตว่าหูพี่วินนี่ก็เป็นแนวนั้นหูขาดจ้ะ บ่ใส่ตุ่มหูมาหลายปีแล้วไปเย็บก็ได้ไปเย็บแล้วก็เจาะหูใหม่ กัน มันก็เจ็บเด้ตอนมันขาดเลือดออกนิดนึงแล้วมันก็บ่สมานกันนะแม่มันก็ขาดเป็นแว่งเป็นอันนี้ไปเลยนะ มันก็ไปเย็บต่อกันได้ เย็บให้มันติดกันก็ได้อะ โนอานั่งกินไส้กรอกผู้เดียว อุตส่าห์ไปซื้อเบียร์ว่าจะไปปิกนิกปั่นจักรยานนั่นแหละ กับอัน แม่เพื่อนน้องโซเฟีย ซื้อเบียร์ซื้อ ขนม ฝนตกแห้งก็ไม่ได้ไปค่ะ ว้า ว้า น้ำส้มตำปุ่นอ่ะ เป็นอย่างน้ำส้มตำขึ้นหลายวะเนี่ย วิธีต้มน้ำมะขาม น้ำมะขามเปียกใส่ปลาแดกใส่กะปิใส่ปลาเค็ม ตั้งอันจะใส่น้ำเปล่าน้ำละใส่ ผงชูรส น้ำตาลเหมือนปรุง ปลาแดก เองมา งั้นจะมาตำกะใส่ อันนี้ แล้วก็กะให้มันพอดีมันไม่เค็มนะพี่น้องแล้วก็ใส่ปลาแดกอีกทีหนึ่งเหมือนเนี้ย น้ำมันสีนัวๆสมๆเวลาตำหุงกับปาดบักนาวใส่ บักกอก แล้วก็ใส่ปลาร้าของเราอยู่แล้วอะ เพิ่มไปอีก ได้น้ำแบบ ตำได้น้ำไหล เฮ็ดมั่วๆคิดว่ามันจะต้องแซ่บนะ ให้ไปซื้อน้ำส้มตำสวย มันมีกระเทียมดองกับใส่ เหมือนถ้าปรุงปลาแดกใหม่นะ โอ้ย แม่บ้านบ่อยู่ได้เลยเนี่ย เสาร์อาทิตย์ไง โนอา มาหามาม่าเลยไม่มีใครดูลูกให้เลยพี่น้อง สำเร็จก็สำนันแล้วเนาะ ไม่ไปนะโนอามานี่ โนอา โนอาครับ อามามัม อามามัม โนอา โนอา ชิดา กูมาโนอา โนอา นะคะ คลิปนี้ก็สิโอ้ย แรงจับลูกด้วยสองสามรอบอ่ะ มันสิขึ้นบันไดนะ มาไปไปนะ มาเอาลูกมา แม่กินแม่ มานี่มามาแม่อุ้ม ให้นมผมทอง หนูอยู่เฉยๆนะ โอเคไม่จับไม้ครับ มืออย่าต้อง อยู่เฉยๆครับอยู่เฉยๆ ไม่จับไม้ครับ เอาไม่ให้เลยค่ะ สีกประแดกมามันแล้ว มันขนมหนูอยู่ไหน หนูจะทำอะไรอ่ะหนูลงไปครับลงไปอ่ะ อย่ากวะอย่ากวะ เอาไปไป ไป ตำไปตำตำส้มตำไปนะ หอมพักกัน เดี๋ยว เหมือนไปลูกอ่ะ มาเปิดครับ มาเปิดมันได้ครับ อ่ะ เอา เอาอะไร ปิด กูด เราจะไปไหนครับ ไปไหนครับ น้องอา น้องอา ไปขึ้นบันไดแล้วพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง ขึ้นบันไดแล้ว แต่วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ หนูอาไหม